สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ ให้พี่ เอฟ ซี ดูแค่นี้ไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นข้าวเรานะคะทุกคน
เปื้อนมันเจริญ
ข้าวเรา แล้วก็ข้าวเรา ข้าวเรากองเริ่มเทิมอยู่ฝั่งนู้น
ยังแจ้ให้มันเด้งจากครูนเกิดอุ้ยนะ
ก็นี่ก็จะเป็นพ่อของเรานะคะ ตากข้าวนะทุกคน เราเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะ ก็แม่โทรมาบอกว่าจะเอาเจเจติมมาให้อีกแล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ อ่า เก็บข้าวหรือเปล่านะคะทุกคน เพราะว่าแกก็ไปนานะ ไปเปิดน้ำเพราะว่าจะเกี่ยวข้าวนะคะ ทุกคน นั่นแหละ เนาะก็เดี๋ยวให้เจ๊ติมมากับ เดี๋ยวเจ๊บูจะพาเจ๊ติมมานะคะ ทุกคน ก็วันนี้เป็นบรรยากาศดูบรรยากาศแบบไม่มีแดดเลย มันครึ้มอ่ะ ก็เราจะมาตากข้าวกันนะคะ ก็เหลือแค่เหลือไม่เยอะนะคะ ทุกคน อันนี้เราตากตรงศาลากลางหมู่บ้านของเรานั่นเองนะ ค่ะ ทุกคน เอาของไปเก็บก่อนดีกว่า อันนี้พ่อพ่อเพิ่งโกยนะคะ วันนี้น่าจะได้เก็บนะคะ ประมาณเย็นๆก็ได้เก็บ เอ้ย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  ใส่ถุงมือแล้วขนาดใส่ถุงมือจับขวดน้ำมันยังลื่นอ่ะ เอาค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นข้าวของเรา ของเราฝั่งนู้นด้วย นี่ด้วยของเรา อันนี้ก็ของเรา ไอ้กองเบิ่มเบิ่มนี่ก็ของเรา ของเราหมดเลยนะคะทุกคน ก็วันนี้จะได้เก็บทุกโซน โซนเนี้ยก็คือตากแล้วสองวันสองวันกับวันนี้นะคะ ก็เย็นนี้น่าจะได้เก็บนะ ถ้าแดดออกดีนะคะ ทุกคนแล้วก็เตรียมที่จะเอากระสอบเนี่ยมาเทใส่ตรงนี้ นะคะ ก็เร่งให้เสร็จก่อนวันที่สิบห้านะคะ เพราะวันที่สิบห้าพ่อก็จะไปเกี่ยวข้าว ที่นากันตรวจนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็มาตากข้าวใกล้ศูนย์สาธิตนะคะ แล้วก็จะเป็นสาธิตบ้านทำนบของเรานะคะ ทุกคนเหมือนกับเขาเทลาน เป็นลานแบบพื้นแบบคอนกรีตมันไม่ใช่คอนกรีตสิแบบเทพื้นอ่ะเออนั่นแหละ เทพื้นนะคะ เราก็เลยขอเขาว่าเอาข้าวมาตากตรงนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าตากตามทางมันก็เสี่ยงนะคะ นั่นแหละเนาะ ก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอน เจติมมานะคะทุกคน ก็มานะคะทุกคน หลังจากเมื่อกี้นะคะเราก็ เอาลูกวัวออก ลูกวัวออก ลูกวัวเท่าแก่ออก อ๋อเจ้าของเขาก็อยู่นี่ ลูกวัวใคร อันนี้ก็ จะเป็นกระสอบที่เราเก็บเอาไว้นะคะเราก็เก็บแล้วชุดหนึ่งเนาะ ก็คือยังไอ้ร้านนี้กับร้านนี้นะคะแล้วก็เก็บ ใส่กระสอบแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย บ่ายโมงสองโมงเกือบบ่ายสามมั้งเออนั้นก็ยังไม่ได้อันนี้เลยเนาะเออ นั่นแหละเนาะก็เดี๋ยวจะพามาดูที่ เก็บข้าวของอีพอกันนะคะอันนี้ก็คือ ที่ใส่ข้าวนะคะทุกคนไม่ต้องมีคนจับเนาะก็คือเอากระสอบมาแล้วก็คล้องกับไอ้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เลยนะคะแล้วก็ เอาไว้เนี่ยแล้วก็เอาครุเนาะนี่ครุนะคะแล้วก็เทเทใส่เลยพอเวลานั้นก็คือถอดออกแล้วก็มัดปากจุกอันนี้ขึ้น มันง่ายนะคะทุกคนมันไม่ต้องมีคนจับกระสอบมันไม่ต้องแบบ ไม่ต้องกลัวว่ากระสอบจะล้มแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ากระสอบมันจะ ยังไงอะเหมือนกับไม่ต้องกลัวมันจะหกอะเออนั่นแหละทุกคนเนาะนั่นว่ามันง่ายดีนะคะ ก็พ่อ standby เอารถไถมารอแล้วนะคะก็จะใส่เป็นกระเช้ารถไถข้างหลังเนาะก็เหลือกองนี้นะคะสี่กองแล้วก็เหลืออ่า อันนี้ก็จะเป็นรถไถอีแต๊กของพ่อเหมือนกันนะคะแต่ว่า พ่อบอกว่าลูกปืนแตกเนาะก็เลยเอารถไถใหญ่มาขนนะคะแล้วก็เหลือกองที่นี้นะคะก็คือถ้านันเก็บตรงนี้เสร็จเนาะ นันก็จะพาเจน้อยไปอาบน้ำนะคะทุกคน แล้วก็กลับบ้านนะคะทุกคน นั่นแหละเนาะก็ พอหมดรถนี้เราก็เอาไอ้ที่มันกองกระสอบอยู่เริ่มเทิมนั่นแหละเราก็เอามาใส่ ตรงนี้นะคะทุกคนเพราะว่าน่าจะอีกสองวันก็น่าจะเสร็จนะคะเพราะว่า พ่อจะเกี่ยวข้าวนากันตรวจอีกสี่ไร่ต่อวันที่สิบห้านี้นะคะก็คือเร็วๆนี้เนาะก็อันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วสิบเอ็ดใช่ปะเออสิบเอ็ดก็สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเออพอดีนั่นแหละเกี่ยวเสร็จวันที่สิบห้าก็ได้ตากตัวนั้นต่อตัวนั้นเอาไว้ทำพันธุ์นะคะ ก็ตัวนี้อันนี้ยังไม่ได้ตากนะคะทุกคนที่เห็นกระสอบเนี่ยคือยังไม่ได้ตากทั้งนั้นเลยนะคะก็พยายามเก็บพวกนี้ออกไปทยอยรถเลขออกไปให้หมดก่อนนะคะแล้วก็จะได้เอารถสองมาใส่แทนนะเพราะว่าข้าวมันเปียกเนาะทุกคนแล้วมันกองกันไว้แบบเนี้ย มันมีกลิ่นนะคะทุกคนเออมันชื้นเนาะ นั่นแหละ ก็พยายามเร่งอยู่นะทุกคนตอนนี้พ่อก็ไปดูวัว เนื่องจากภาระเราก็ เยอะนะคะ เก็บข้าวเนาะเพราะว่าปีนี้แม่ไม่อยู่นะคะไม่มีใครช่วยนะคะทุกคนแม่ไปดูหลานที่ระยองนะคะแล้วก็นายจะดูวัวแล้วนั้นก็เอาเจ๊ติมมาด้วยเนาะมันก็ ต้องให้แม่ ต้องให้แม่อีกคนนะคะก็เป็นพี่สาวของพ่อนะคะมา คอยเดินตามเนาะมาคอยดูเจ๊ไอติมนะคะทุกคน ก็นั้นก็ได้ช่วยพ่อนะคะ ตอนนี้ก็คือหอบยังไม่หาย ดีนะคะทุกคนอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เออถามว่าแดดออกไหมมันก็ออกนะคะทุกคนแต่ว่ามันในความโชคร้ายมันก็ยังมีความดีเส มันยังมีแบบลม มันยังมีลมอยู่นะคะทุกคนก็เลยเออโอเคเนาะ ก็นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นศาลากลางหมู่บ้านของเรา เหมือนเดิมนะคะก็ทยอยนะคะเร่ง ให้เสร็จก่อนวันที่สิบห้านะคะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าวันที่สิบสี่ สิบห้าจะมีพายุเข้า ก็ เราก็รอลุ้นนะคะว่ามันจะเข้าจริงไหมเพราะว่านานั้นก็เกี่ยวอยู่เด้อสี่ไร่ นะคะทุกคนอยู่บ้านกันตรวจเนาะ นั่นแหละก็สี่ไร่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ลงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะได้ประมาณอุ้มกว่านะคะอย่างมากก็สองอุ้มเนาะแกก็ยังพอทำตัวเองได้นะคะทุกคนแต่ว่าตรงนี้ที่นำมาช่วยแกตากเนาะนะก็มาช่วยแกตากสองวันแล้วนะคะทุกคนก็ อ่าเมื่อวานกับวันนี้เนาะแต่เมื่อวานนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลยทั้งวันนะคะทุกคน เนื่องจากเราก็ไม่ได้ตากข้าวโกยข้าวเนาะก็ไม่มีเวลาที่จะถ่ายคลิปแล้วก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรด้วยเนาะเพราะว่าเราก็อยู่แต่ตากข้าว นะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะ ขอตัวไปเก็บข้าวกันต่อนะคะแล้วก็รีบ ช่วยพ่อยก ก็ไม่แน่อาจจะไม่ได้ช่วยนะทุกคนถ้าว่ามันค่ำก่อนเนาะก็ต้องรีบกลับบ้านนะคะ อ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก อ่า ก็ฝากติดตาม ช่องด้วยนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ทำคลิป ต่อไปนะคะทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ